สวัสดีครับสวัสดีครับนี่กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับคอกของน้องมอสชินวัตรอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผมบ่เสียเวลาครับทักทายน้องมอสครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีที่ของทางช่องกินทางงอผู้หากินหมานครับผมวันนี้กับวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับปีหกเจ็ดครับผม
ครับ
มือสุดท้ายของปีครับผมวันนี้
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับผมครับวันนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆครับผมราคาเริ่มต้นที่หลักพันนะครับทุกตัวส่งฟรีอีสานครับผม
ส่งฟรีอีสาน
แม่นครับตัวหลักพันกับส่งครับผม
ราคาหลักพันก็ส่งฟรี
แม่นครับ
ที่พิเศษเลย
แม่นครับผม
ส่งท้ายปี
ครับผม
ครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องเกษตรกรเนาะ
ครับผม
พิกัดอยู่บ้านไหนครับผม
อาพิกัดของผมนี่อยู่บ้านโนทับมาครับผม ตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมการรับการตำหนิกับสากลทั่วไปเนาะ
ครับผมอ่า
การขนส่งกับฟรี
ฟรีอีสานครับขั้นตอนแรกครับผมแต่ถ้าราคาโตอ่าตกลงกันได้ก็สามารถส่งให้ฟรีได้ทั่วไทยครับผม
ครับ ครับผมฝาก
แล้วแต่พูดคุยราคากันครับผม
แต่ส่งในทั่วไทยเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องภาคเหนือภาคกลางตะวันออกตะวันตกอยากได้โทรมาสอบถามได้เลยครับผม
ครับ
อ่ามื้อนี้มีชุดตั้งฟาร์มราคาหลักพัน
แม่นครับผม
แม่ลูกเริ่มที่เท่าไหร่ครับ
แม่ลูกเริ่มต้นที่หมื่นนิดๆครับ
หมื่นนิดๆอันนี้คือได้ทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับ แม่นครับผมได้สองตัว
เอาพี่น้องเอาของถูกเป็นจัดโปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ ปีใหม่เนาะ
ครับผม
เอาไปชุดแรกแห้งหมันไปตัวไหนก่อน
อ่าตัวแรกนี่เอาเป็นหลักพันก่อนก็ได้ครับ
เอาราคาหลักพัน
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวงวดทองฟิล์มใหญ่ๆรอชมนะครับ อ่ะนี่ให้พี่น้องมายางมาชม สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ ซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมได้ เบอร์หนึ่ง
เอาตัวนี้ครับผม
เอาเอาตัวนี้ก่อน
ครับผม
อ่าสายขุน นี่เป็นเป็นสายพันธุ์ชาโลเล่ป่ะครับ
ชาโลเล่ครับ
อ่าชาโลเล่ตัวผู้เนาะ อายุได้ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุน้องอยู่ประมาณเจ็ดเดือนครับ
อายุประมาณเจ็ดเดือนเอา ซื้อไป อ่าไปคุ้นกันเลยเนาะ
ครับผม
เป็นเครื่องตัดหญ้า <laughs> ซื้อไปแท่นเครื่องตัดหญ้าพี่น้องอันนี้รุ่นนี้ไม่ต้องเติมน้ำมัน อ่ะไผมีไฮมีสวนครับปล่อยใส่สวนเลย อ่ะเบอร์หนึ่งราคาเท่าไหร่น้องมัด
ตัวนี้เอาหกพันหาครับส่งฟรีอีสานครับผม
หกพันห้าร้อยบาท ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะพี่น้องเอาไปมีเงินหลักพันครับพี่น้องหกพันห้า
ครับผม
ยังต่อได้อีกบ่นี่
อ่าเป็นราคาส่งเลยครับ
เป็นราคาร่วมส่งฟรีเนาะแต่ว่าขันมารับเองก็
แมนครับผม
อาจจะลดได้เนาะ
ถ้าเอาสองตัวขึ้นไปลดได้ครับ
เอาถ้าเอาสองตัวลดได้เนาะอ่าแต่ว่าถ้ามันรับหน้าคอกลดได้
ครับผม ลดได้อีกครับผม
อ่ะพี่น้องหกพันห้าร้อยบาท ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แมนครับ
ไว้เฉพาะค่าส่งก็สิบ่เบิดแล้วติ
บ่เหลืออย่างเลยครับถ่ายอยู่ไกลครับผม
บ่เหลือ แต่อยู่บึงกาฬหนองคายค่าส่งสี่ห้าพันเนี่ยพี่น้อง
ครับผมจัดโปรให้นะครับพิเศษอันนี้เป็นตัวผู้นะครับไม่ใช่ตัวเมีย
อ่ะพี่น้องนี่ ตัวผู้นะครับ
เป็นตัวผู้หล่อๆครับผม
หกพันห้าร้อยบาทเป็นราคาขายรวมส่งฟรีทั่วภาคอีสานตัวผู้สายขุนชาโลเล่ครับพี่น้องกินกินเก่งครับรุ่นนี้กินเก่งอ้วนไว้ อ่ะชุดต่อไป ตัวต่อไปตัวที่สองครับพี่น้องเป็นสาวน้อยแดงโบดแดงโบดเนาะ
แม่นครับ
สีแดงเข้มจนแสบตาครับพี่น้อง
ผมมีแป้วผมมีด่างเลยครับเนี่ย
เออขากระแดงครับแดงทุกจุดทุกส่วนเลย
แม่นครับตัวนี้เพิ่นว่าเจ้าของก็ว่าเป็นลูกหลอดครับผม
อ่าเป็นลูกหล่อเนาะ
ตัวนี้ผมมีเอกสารครับอายุประมาณเจ็ดเดือน
อายุประมาณเจ็ดเดือน
แม่นครับ
อายุรุ่นเดียวกันเลยกับสองตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้หกพันหาเนาะ
ครับ
ตัวนี้สาวน้อยแดงโบดอายุเจ็ดเดือนสีสองฝั่งเหมือนกัน
เสมอกันเลยครับ
อ่ะใครอยากได้เอาไปคุ้นครับพี่น้องอันนี้ตัวแม่นะครับตัวเมีย
สวยๆครับสีแดงฉ่ำเลยครับ
สวยๆ อ่าแดงโบ๊ทสีสองฝั่งเหมือนกัน
ครับผม
ความสูงก็อาจจะประมาณร้อย
ร้อยนิดๆครับร้อยกว่าครับผม
ร้อยนิดๆเอาร้อยบวกแล้วกันร้อยร้อยร้อยสิบนะประมาณร้อยห้าร้อยสิบเนาะเบอร์สองราคาเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสิบประมาณนี้ครับ ตัวนี้เอาเก้าพันห้าครับส่งฟรีอีสาน
เก้าพันห้าร้อยบาทเป็นราคาขาย
ครับผม
รวมส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แมนครับสวยๆแบบนี้จัดให้เลยครับ
ถ้าถ้าอยู่ไกลๆนี่ค่าส่งสี่พันนะครับพี่น้องนี่อ่าเก้าพันห้าร้อยบาทแดงทั้งจุดอ่าแดงทุกส่วนเลยบ่มีจุดมีด่างพี่น้องเอาไปคุ้นเอา
ครับผม สองตัวลดได้ครับผม
โอ้ถ้ายกสองตัวนี่พิเศษเลยเนาะ
เนียนครับ
ตัวนี้เก้าพันห้าตัวนั้นหกพันห้าก็ประมาณหมื่นหกเนาะคมนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าลดได้พิเศษเลยครับพี่น้องไปยกชุดสองตัวนี้อ่ะตัวผู้ตัวแม่ราคาแบบสุดอึ้งเลยล่ะอ่าราคาหลังไม่เนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องสองตัวยกคู่พิเศษส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยชุดต่อไปครับ
นี่เลยครับ
ชุดต่อไปเบอร์ที่สามอ่าเป็นแม่ลูกครับเข้าสู่โหมดแม่ลูกครับพี่น้องกำลังกินนม
ครับผม
ตัวนี้แม่ขาวลูกแดงแต่เป็นตัวผู้เนาะ
ครับ เป็นตัวผู้ครับลูกอายุประมาณสองเดือนครับเดือนกว่าๆ
อ่า ประประมาณเดือนนะพี่น้องประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับผมกำลังกินนม
ครับผม เป็นลูกตัวที่สามนะครับ
เป็นลูกตัวที่สามแม่เป็นสูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบบวกบวกครับผม
ประมาณร้อยสามสิบบวกๆเนาะเอาสำหรับคนไหนที่งบบ่หลายอยากได้แม่ลูก
งบอะไรอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงครับ
เอาไปขุนครับพี่น้องเอาไปขุน
กินยานี่เก่งครับแม่เพื่อนครับผม
<laughs> ดีก็เครื่องตัดหญ้า
แม่นครับ
งัวผูกับใหญ่ไว้เด้อครับพี่น้องกินกินไว้อ่ากินหลายใหญ่ไว้ครับพี่น้อง
ลูกมันก็เป็นตาฮักดีครับผม
ได้ขายไว้เอาเบอร์สามงัวผูแม่ลูกแรกเอ้ยแม่ลูกสามตัวผูราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาหมื่นสามห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ครับผมอีสานส่งฟรี
ได้แม่ลูกคมหนึ่ง
แมนครับ
ต่อได้อีกวะ
ตัวนี้เอาเป็นส่งฟรีนะครับผม
เอาเป็นราคาขายรวมส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับผมแต่ว่าขันยุงไก่ก็สามารถต่อได้นิดหน่อยครับผม
อ๋อถ้าอยู่ไกลเนาะเอาเป็นว่าต่อได้หน่อยในหลายอยู่ที่ระยะทางแล้วกันเนาะ
แมนครับผม
แต่ว่าถ้าไกลสุดๆก็อาจจะเป็นราคาส่งฟรีเลยครับพี่น้อง
ส่งฟรี แมนครับผม
อ่ะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องอ่าต่อรองได้อ่าไกลๆต่อรองได้ครับพี่น้องอ่าชุดต่อไปตัวต่อไปเป็นแม่ลูกโคมที่สองแต่เป็นเบอร์ซีนะครับเนาะอันนี้เป็นสีบักตาลซุกอ่ะ
ครับผมไซส์ร้อยสี่สิบห้าใหญ่ๆราคามินิ
อ่าแต่ว่าเป็นแม่ใส่ใหญ่ร้อยสี่สิบห้า ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง
แม่นครับผม
พี่น้องแต่ว่าซื้อง้อจอยไปพี่น้องมีกำไรแน่นอนเป็นแม่ลูกอันนี้ลูกผู้ลูกแม่
เป็นลูกตัวเมียอายุประมาณห้าเดือนครับ
โอ้นี่ลูกแม่พร้อมประมาณห้าเดือนเป็นลูกตัวที่ไหนครับ
แม่นครับ เป็นลูกว่าลูกแรกครับ
เป็นง้อลูกแรกเนาะแค่เป็นขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องเอาไปขุนไอ
แม่นครับผม ไซส์ร้อยสี่สิบห้านะครับบนเป็นงวดไทยนะครับนี่
ฉีดยาบำรุงยาถ่ายพยาธิพี่น้องอันนี้เป็นง้อเฟรมใหญ่เลยนะครับติดกระทบโครงสร้างใหญ่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้า เป็นลูกแรกป่ะครับตัวนี้
ครับผม
อ่ะแม่สดลูกสวยลูกตัวเมียห้าเดือน ไซส์ใหญ่ๆเข้มๆพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ครบนี่ครับผม
ตัวนี้จัดโปรราคาพิเศษครับมองขายเลยครับหมื่นเก้าห้าร้อยครับส่งฟรีอีสาน
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทกับแม่
ลูกเพิ่นตัวใหญ่นะครับผม
นี่ ลูกแม่ตัวนี้นะครับพี่น้องลูกสีนี้นะครับสีบักตาลสุกทั้งแม่ทั้งลูก ราคานี้เป็นราคาขายรวมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับแม่ลูกลูกตัวเมียนี่
แม่เพิ่นว่าแม่นตัวหน่อยนะครับตัวบักใหญ่เลยนี่
สวยครับ เป็นงัวใส่ไงเลย
แม่นครับราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ
สี ราคามาถึงหมื่นต่อตัวพี่น้อง
ต่อตัว แล้วก็ส่งฟรีให้ในอีสานครับผม
ทีนี้ถูกตัวละเก้าพันกว่าบาทเนาะ
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องนี่ลูกกับตัวแม่ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องอ่ะ ส่งได้ทั่วไทยสำหรับคนที่งบว่าหลายพี่น้องเอาไปขุนให้มันอ้วนก็เป็นตัวไม้ครับพี่น้องเอาไปขุนให้มันอ้วนเป็นตัวไม้ อ่ะชุดต่อไป ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกคมที่สามเบอร์ห้าครับ อันนี้เป็นสายแองกัสเนาะ
ครับผมเป็นแบงกัสแม่ลูกครับผม
เป็นแบงกัสแม่ลูกสีเข้มๆครับพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับผม
สำหรับใครที่หาสายนี่
เป็นแม่ลูกแรกครับแม่ผสมแล้วหนึ่งเดือนครับตัว
โล้นทั้งแม่ทั้งลูกวะ
แม่นครับโลนทั้งแม่ทั้งลูก
หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกครับสีสวยๆ
เป็นแม่ลูกแรกนะครับ
แม่ลูกแรกแม่ผสมแล้วโอ้ลูกลูกกับตัวดีเนาะ
แม่นครับผม
ครับแม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่ประมาณร้อยสี่สิบได้ครับ
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบได้เนาะ
ครับผม
นี่ลูกสาวเพิ่นแม่ผสมได้จักจักเดือนแล้วครับผม
เดือนหนึ่งครับผมใกล้ตรวจท้องให้แล้วครับผมอันนี้ทับตัวทับจริงๆครับผม
อ๋อ อันนี้ผสมตัวมาเนาะ
แม่นครับทับจริง
อ่าซื้อสองลุ้นสามนะครับคมนี้เนาะ
ครับผม
นี่เดี๋ยวสิถามราคาให้ด้วยครับพี่น้องแม่อ่าสายแองกัสครับแม่ลูกซื้อสองลุ้นสามครบนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาสองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
ต่อรองได้
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับผม
เฉลี่ยแล้วถูกตัวละหมื่นสองพันกว่าบาทครับพี่น้องอันนี้คือราคาก่อนต่อนะครับ ต่อรองได้เบิ่งว่าตัวละหมื่นสองครับพี่น้องอ่ะแม่กับมีโอกาสติดทองไปน้ำนะครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาอ่ะมีโอกาส
แม่นครับ แม่นี่ทับอ่าซาโลเล่เลือดร้อยครับผม
โอ้ผสมชาโลเล่เลือดร้อยเนาะ
แม่นครับตัวนี้ผสมทับซาโลเล่ครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทเนาะ
สองหมื่นห้าพันครับผม
เอาสองหมื่นห้าพันซื้อ
ครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับส่งได้ทั่วไทยอ่ะชุดต่อไปครับ
อีสาน ครับ
ชุดต่อไปเป็นแม่ลูกไซส์ใหญ่แดงๆครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่อ่ะเป็นสายพัฒนาครับพี่น้องว่าเป็นงัวผู้ที่แรก
ครับผม
อ่าลูกได้จักเดือนแล้วครับลูกแม่
ลูกอายุประมาณห้าเดือนครับผม
ลูกสาวประมาณห้าเดือนสีแดงแป๊ดเลย
เป็นลูกของพริกแดงนะครับ
อันนี้ลูกพริกแดงมีใบมีหลอดปะ
มีครับผม
ตัวนี้มีเอกสารใบหลอดนะครับลูกห้าเดือนพริกแดงเกิดจากแม่ตัวนี้ยาวดี สูงสูงร้อยเท่าไหร่ครับแม่นี่
ร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าอ่ะลูกสาวประมาณห้าเดือนเป็นลูกแรกหรือลูกสอง
เป็นงัวแม่ลูกแรกครับ
อ่าลูกแรกเนาะพี่น้องสีสองฝั่งเหมือนกันนะครับแดงแดงจะแสบตานะครับลูก เครื่องเพศลูกนี่เครื่องเพศดำเนาะ
แมนครับ
แม่เครื่องอมอ่ะนี่ให้ลูกเก่งครับ แม่ทับไหมครับตัวนี้
แม่ยังท้องว่างเลยครับ
อ่าตีไปท้องมาแล้วกันเนาะข้อมูลบ่มีครับใส่ใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
คู่นี้เอาไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทกับแม่ลูกลูกสาวพริกแดงสวยๆแม่ไซส์ใหญ่ๆครับพี่น้อง เอาไปทับเอาเนาะ
ครับผม
มักตัวใดเอาไปทับเอารอบเป็นสัตว์พี่น้อง สามหมื่นเก้าก็เป็นราคาร้องนะครับราคาร้องต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับแม่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ครับ เบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นครับพี่น้อง
เป็นใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เพิ่งแดงเนาะ
หนังหนาดีครับ แดงดีเชื่องทุกตัวครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้อง ไปหางัวร้อยนี่ครับผม
ใหญ่ครับสวย
หาชุดต่อไปครับผม เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุด วัวท้องเฟรมใหญ่ๆครับราคาเกษตรกรนะครับมีอยู่สามตัวเนาะมื้อนี้เนาะอ่ะพี่น้องชมให้จบคลิปนะครับเอาเบอร์หนึ่งตัวแรกครับผมวัวท้องตัวที่หนึ่งโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่
ครับผม
ตัวนี้เป็นแม่ท้องกับพ่อไดครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องทับโตมาครับ
อ่าผสมตัว แต่จักเดือนแล้วครับ
หกเดือนกว่าจะเข้าเจ็ดเดือนครับผม
หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนอ่ะแข้งขาใหญ่ยาวดีสูงประมาณร้อย
ครับ สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าบวกลบแล้วกันเป็นท้องที่ไหนครับ
เป็นวัวท้องที่สองครับ
ท้องที่สองอ่าหกเจ็ดเดือนแล้ว
แม่นครับ
อ่ะไปล่อรูดเพจล่อกินน่องครับ ปวดท้องไงล่ะครับพี่น้อง ไปหางัวทองครับเอาไปกินน่อง สวยๆครับตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
แม่นครับ
ตำหนิไม่มี เดี๋ยวสิสอบถามราคาให้ด้วยครับพี่น้อง อ่าตัวนี้น้องมอดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จัดโปรครับผม
ห้อง
ส่งท้ายปีวัวตัวใหญ่ๆครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
เท่าไหร่ก็
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยงัวทองหกเจ็ดเดือน
ครับผม แม่นครับ
สูงร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
อ่าบดครบเครื่องนะครับพี่น้องเครื่องเพศดำนะครับ เอาไปรอลุ้นเพศอีกเมื่อกี้เดือนก็ได้สองตัวเนาะ กับซ้ำราคาแม่ลูกเนาะ
ครับ
ราคาแม่ลูกหมื่นเก้าห้าร้อย
อันนี้เป็นราคาขายเลยครับผม
เป็นราคาขายพี่น้องถูกใจราคานี้รีบปิดครับ ส่งฟรีพร้อมบ่
อ่า อีสานส่งฟรีครับผม
อีสานส่งฟรีครับผม
จัดโปรให้ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทรวมส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับ
ของหกเจ็ดเดือนแล้วครับผมอ่ะชุดแรกครับต้อนรับปีใหม่นะครับ
ครับผม
ตัวที่สอง ใครอยากได้หมูตอนครับพี่น้อง อ่างอ่างพี่น้องแข้งขา
อันนี้ซ้ำ
อ่ะน้องหมูเด้งแล้วตัวนี้เนาะ โอ้หนา
วัวในร่างหมูครับเนี่ย
อ่าหมูในล่างง่วหรือจังได <laughs> คือตันดีครับแก อ่ะเป็นงัวสาวหรือจังไดครับตัวนี้
เป็นวัวสาวท้องแรกครับผม
สาวท้องแรก โอ้พี่น้องสดพร้อมท้องพร้อม
แม่นครับ
ท้องพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับซิโก้เจ็ดเดือนครับ
ท้องกับพ่อซิโก้เจ็ดเดือนว้าหนังหนาแห้งเป็นงัวดูกหมูครับพี่น้องงัวดูกหมูหนาหนาขาใหญ่ๆ
แม่นครับ
เบิ้งท้าย ท้ายอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องท้ายใหญ่เลย ท้องเจ็ดเดือน อีกเมื่อกี้เดือนในสองตัว
แม่นครับ
สีสองฝั่งเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวจูงอ้อมๆให้พี่น้องเบิ้งเลยบ่อ่ะให้พี่น้องให้เบิ้งสองฝั่งท่านนี้อาจจะย้อนแสงอ่าอ่า
ครับผม ได้ครับ
ไปนี่ละเออบนมาบนมาโอ้ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่แห้ง อ่ะสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
สี่สิบบวกบวกครับ
เอาตีตามไปที่ร้อยสี่สิบบวกบวกครับพี่น้องเป็นเป็นงัวเฟรมใหญ่อ่ะ เป็นงัวดูกหมูทองแรกตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทอันนี้คือสาวทองแรก
ครับผม
หนังหนาๆย่นๆครับไปมากแบบเต็ดตาหักแบบนี้ครับพี่น้องห้ามพลาดเลย เบิ้งแผ่นหลังครับเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น หนาปึกเลยครับพี่น้องตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพันบาท อันนี้ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับส่งฟรีอีสานครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีอีสานพี่น้องสุดคุ้มเลยครับอีก อีกสองเดือนได้สองโต
แค่นั้นครับ
กับราคาหลักสามกว่าพี่น้อง ได้แม่ลูกแรกเลยล่ะครับพี่น้องไปรุ่นตะเพจ สามหมื่นเจ็ดพันบาท นี่ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้พ่อแม่ก็ได้ครับหรือซื้อเป็นของขวัญให้กับของก็ได้ครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทอ่างๆแบบนี้ เอาชุดต่อไป
ตัวสุดท้ายครับ
ป๋า ตัวนี้ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง ที่เด็ดของงัวทองมือนี้เลย อันนี้ทั้งแดงทั้งอ่าง
แดงเม็ดสีนี่ฉ่ำๆเลยครับ
สีจัดจ้าน ตัวนี้ท้องพ่อได้ครับ
ท้องเคฟสามหนึ่งสี่เดือนครับ
ท้องพ่อ เค เอฟ สามหนึ่ง สี่เดือน ตัวนี้ก็หนาขาใหญ่ อ่ะแดงบดครบเครื่องตัวนี้สูงเนาะ
ครับผมสูงร้อยสี่สิบห้าครับตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าตีไว้ที่ร้อยสี่สิบห้าท้องกับพ่อ เค เอฟ สามหนึ่ง สี่เดือน
ครับผม
เป็นท้องที่ไหนครับ
ตัวนี้เป็นท้องที่สองครับ
เป็นท้องที่สอง ใครอยากได้งัวแดงท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สีสองฟัง
เสมอกันครับผม
เหมือนกันเป๊ะเลยครับพี่น้องเปิดเบิ้ง เบิ้งแผ่นหลังครับ เบิ้งเนื้อหนังเลี่ยมโตเพิ่นงามเลยครับพี่น้องตัวนี้ สูงร้อยสี่สิบห้าท้อง เค เอฟ สามหนึ่งพอดีพอดังนมสีไม่มีติ่งเนาะ
ครับ
เล็บดี นี่โคนหางใหญ่ๆครับพี่น้อง เอาไปล่อรุ่นเพศล่อกินน้อง ตัวนี้ น้องมอด เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาราคาเท่ากันครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทเหมือนกันครับ
ทอกับตัวเมื่อกี้เนาะ
แม่นครับ
ทอกับน้องหมูตอนพี่น้อง ว่าน้องหมูตอนได้สดเนาะได้เป็นทองแรกแต่ว่าตัวนี้ได้สูงใหญ่แดง สามหมื่นเจ็ดราคาเท่ากัน
ครับผม
หรือพี่น้องจะยกคู่ก็เลยเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สี่กับแม่ท้องเจ็ดเดือน เค เอฟ สามหนึ่งไซส์ร้อยสี่สิบห้าแล้วก็ น้องหมูตอนตัวนี้ครับท้องกับพ่อซิโก้ใหญ่ๆตันๆแบบนี้ครับสามหมื่นเจ็ดเดือน
แม่นครับ
ซื้อสองได้สี่ มักตัวใดเลือกเอาครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งขาเบิ้งโค่นหางใหญ่ๆแบบนี้ ที่เด็ดกับสำหรับผู้ใดที่กำลังหางัวทองครับ เนื้อหนังแบบนี้ งัวทองเหมือนเลยนะครับน้องมอสเนาะ
หมดนะครับ วันนี้มีให้แค่นี้ครับผม
อ่ะพี่น้อง ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชุดตั้งฟาร์มให้พี่น้องถ่ายคลิปนี้ที่เด็ดครับสำหรับผู้ใดที่อยากได้ชุดตั้งฟาร์มอ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
ไหนครับผม ครับผม
เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเป็นชุดอ่าเป็นชุดสายขุนแล้วกันเนาะเป็นชุดนุ่มสาวพี่น้องสำหรับคนที่งบมาหลายแต่อยากได้งัวไปขุนครับอ่ามีชุดสองหนุ่มเนาะ
แมนครับผม สองหนุ่มอันนี้จะไซส์ร้อยเกือบเกือบร้อยสามสิบครับอายุประมาณหนึ่งปี
ประมาณร้อยสามสิบบวกลบครับอายุประมาณหนึ่งปีเอาไปขุนเอาครับพี่น้อง
ครับผม สายขุนไม่ผิดหวังครับ
อ่าเป็นชุดแพ็คคู่แล้วก็มีชุดสี่ตัวเนาะ
แล้วก็ชุดสามตัวครับ
ชุดอ๋อชุดสามตัว
ครับผมสี่ตัว
ราคาพิเศษครับพี่น้อง
แมนครับ
เอาชุดนี้ก่อนชุดนี้เป็นงัวผูอ่าอายุประมาณหนึ่งปีสูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบครับ
ครับผมใหญ่ครับ
ขายในราคายกคู่หรือแยกครับ
อันนี้เป็นแพ็คคู่แล้วกันครับผม
แพ็คคู่เนาะเพราะว่าแพ็คคู่มันจะได้ส่งฟรีเนาะ
ครับ ใช่ครับผม
อ่ะพี่น้องแพ็คคู่สองตัวนี้สองหมื่นเท่าไหร่ครับ
เอาบ่ขายครับสองหมื่นเอาหมื่นเก้าห้าร้อยพ่อครับ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
หนึ่งหมื่น
เก้าพันห้าร้อย
แมนครับผม
บ่ถึงตัวละหมื่น
บ่ถึงตัวละหมื่นครับ
ไม่ถึงตัวละหมื่นครับพี่น้องไซส์ใหญ่ๆพี่น้องเอาไปขุนเอาข้าวเดียวพี่น้องงัวผูขุนเอาไงไว้เด็กขายเร็วครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยส่งฟรีพร้อมบ่
ส่งฟรีอีสานครับ
ส่งฟรีอีสานครับพี่น้องแต่ว่าส่งได้ทั่วไทยเนาะ
แมนครับผม
โอ้ไปได้มีทีหลายๆพี่น้องไปปล่อยใส่เลยครับใส่ไฮเซน่านี่ครับไปปล่อยใส่สวนครับมีแต่งัวกระดูกนี่ไงหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทส่งฟรีด้วยนะครับพี่น้อง
ครับผมขายเนื้อยังไงก็ไม่มีขาดทุนครับ
อ่ะพี่น้องบ่ถึงตัวละหมื่น
แมนครับ ผู้ใดที่เอาไปขายสนามตอนนี้ก็เอาบ่ขาดทุนครับผม
บ่ขาดทุนแน่นอนพี่น้องมึงตัวละเก้าพันกว่าบาทครับพี่น้องนี่ตัวละเก้าพันบาทนะครับชุดแรกครับ
แมนครับ ยังต่อรองได้อีกครับ แล้วก็ส่งฟรีอีสานแมนครับ
ต่อได้อีกที่นี่ ว่ามันราคาขายเลยต่อได้อีกครับพี่น้องต่อรองได้ส่งฟรีอีกต่างหาก
แมนครับ
เอาเบอร์สองเอ่อชุดต่อไป
เป็นแม่ลูก
อ๋อมีแม่ลูกพร้อม
หนึ่งคู่ครับผม
ลูกผู้ลูกแม่ครับ
เป็นแม่ลูกอ่าลูกเพื่อนที่เป็นสีขาวครับผม
อ๋อแม่ลูกครับนี่แม่เพิ่นแล้วก็ลูกเพิ่นตัวสีขาวเนาะ
แมนครับ
ลูกขาวตัวผู้ตัวแม่
เป็นตัวผู้ครับผม
ตัวผู้เนาะมีตัวไหนอีกครับตัวนี้บ่
แล้วก็ตัวผู้สองตัวครับ
ตัวผู้สองตัวอ๋อเป็นสี่ตัวเนาะ
แมนครับ
อ่าเป็นแม่ลูกสองหนึ่งโคมแล้วก็ตัวผู้อีกสองตัว
ครับผม
อายุก็สิประมาณ
เจ็ดเดือนทุกตัว
ประมาณเจ็ดเดือนครับพี่น้องอ่ะนี่
แม่ผสมแล้วนะครับ ซื้อสี่ลุ้นห้านะครับ
แม่ผสมแล้วซื้อสี่รุ่นห้า
ครับผม
นี่นะครับเป็นแม่ลูกลูกผูตัวนี้นะครับโอ้ลูกกับตัวใหญ่เลยลูกกับประมาณหกเจ็ดเดือนแล้ว
แม่เพิ่นสีมีเล็บยาวนะครับ มีแค่เล็บยาว
แม่เป็นเล็บเงาครับพี่น้องแจ้งไปก่อนเล็บเงา
ครับผมกับหนาแดนนิดหน่อยครับผม
อ่าซื้อสี่ลุ้นห้าเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
เอาราคาพิเศษเลย
ตัวนี้
สี่โต
เอาสองหมื่นแปดพันบาทครับ
สองหมื่นแปดพันบาทเจ็ดสี่ยี่แปดถูกตัวละแปดพัน
ครับผม ครับ
เจ็ดสี่ยี่แปดเอ้ยประมาณนี้เจ็ดพันเนาะถูกตัวละเจ็ดพันเลยพี่น้องเพราะว่าถ้าแปดพันน่ะก็สิสามหมื่นสอง
แมนครับผม
อันนี้คือ อ่า สองหมื่นแปดพันบาท ส่งฟรีบ่
ส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานอีก
แม่นครับ
สองหมื่นแปดได้สี่โต ผู้สามโตตัวแม่ใหญ่ๆตัวหนึ่ง
ครับผม
อ่ะพี่น้องแม่ทับแล้วบ่ได้ตรวจท้องให้เพราะว่าขายในราคาถูก
ขายเนื้อยังไงก็ไม่มีขาดทุนครับชุดนี้
ตัวละเฉลี่ยแล้วตัวละเจ็ดพันพี่น้องตัวละเจ็ดพันไปหาร้อยนี่ไปขุนพี่น้องแม่ก็เจ็ดพันตัวนี้ก็เจ็ดพันอ่ะเฉลี่ย
แมนครับ
ทีมขั้นคือเฮาส่งฟรีพร้อมเนาะ
แมนครับ ส่งให้ฟรีเลยครับผม
ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานเลยพี่น้องตัวละเจ็ดพันอ่ะเฉลี่ยแล้วตัวละเจ็ดพันแต่เป็นในราคายกเนาะ
แมนครับ ครับ
สี่ตัวสองหมื่นแปดพันบาทส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้อง
ผู้ใดที่มีแปลงหญ้าหลายๆครับเอาไปปล่อยไว้ยังไงก็ไม่มีขาดทุนครับ
<laughs> มันมันใหญ่ไปหนาเนาะ
แมนครับผม
ไปพี่น้องว่าปลูกกันใหญ่ไว้ได้ขายเร็ว
ปีหน้าขายสองตัวก็ได้ทุนขึ้นแล้วครับ
อ่ะกองนี่แหละพี่น้องกองนี่แหละสองหมื่นแปดพันบาทส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับนี่ใครสนใจโทรสอบถามได้ครับน้องมอสครับส่งได้ทั่วไทย ชุดนี้แหละครับ
ชุดนี้จะเป็นเล่แม่ลูกแล้วก็จะเป็นเล่ตัวผู้ครับผม
อ๋ออันนี้ชุด แม่ลูกเนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่าพันธุกรรมดี ยาวเลยครับพี่น้องใครมองหาแม่เล่ผู้เลือดสูงพันธุกรรมดีๆลูกได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกอายุประมาณห้าเดือนครับผม
ลูกได้ห้าเดือนเป็นลูกโตที่ไหนครับ
เป็นแม่ลูกแรกครับ
เป็นแม่ลูกแรกครับแม่สดพี่น้องลูก
แล้วก็เล่ตัวนั้นครับผมอายุประมาณหนึ่งปี
เอา อันนั้นประมาณหนึ่งปี
ครับผม
ชุดนี้มีสามตัว
ครับผม
อ่ามีตัวผู้แล้วก็มีแม่ลูกใส่ใหญ่ยาวใหญ่ยาวพี่น้องเป็นเลือดสูง ชุดนี้สามตัวราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
เอาถูกๆสามหมื่นเก้า
ครับผม
กับแม่เล่เลือดสูงครับนี่ลูกผู้ได้ห้าเดือนแม่ใหญ่ๆยาวๆตัวนี้ นี่ครับ สามหมื่นเก้าแถมตัวนี้ไปด้วยอีกตัวหนึ่ง
แมนครับ
ต่อได้อีกบ่
อ่า เป็นราคาต่อรองได้อีกนิดหน่อยครับผม
อันนี้ห้องผ่านบ่หลายเนาะ
แมนครับ
อ่าเอาเป็นว่าต่อรองได้พี่น้องสามหมื่นเก้าถือตัวละหมื่นนิดๆกับแม่เล่
แมนครับผมแม่บักง่ายครับ
แต่ แต่แม่ยังไปคุ้นกับสิว่าได้สามหมื่นเนี่ย
แมนครับผม
อ่าพี่น้องเอาสามหมื่นเก้าได้สามตัวนะครับแม่ลูกแล้วก็ตัวผู้อายุหนึ่งปีหนึ่งตัว
ครับ
แถมต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้
แมนครับผม
ทั่วภาคอีสานครับสำหรับสายขุนที่อยากได้งัวสายขุนไปเลี้ยงหญ้าได้หลายพี่น้องแปลงหญ้า
ครับ
นี่ครับมักตัวไหนเลือกเอามักสี่โตตัวละเจ็ดพันหรือสิมักสองโตสายขุนสายเนื้อพี่น้องตัวใหญ่นะครับเป็นงัวตัวใหญ่สูงเกือบร้อยสามสิบนี่สองตัวนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับยกคู่ต่อรองได้แถมส่งฟรีได้ครับพี่น้องไปมักตัวไหนเลือกเอา แบบไหมครับน้องมอส
หมดนะครับผมวันนี้มีให้แค่นี้ครับผม
หมด
จัดโปรให้ครับผม
<laughs> ส่งส่งขายปีเก่าตอนรับปีใหม่เนาะ
แมนครับผม
อ่ะ มาต่อเอาอยู่หนาคอกยังไงราคาถูกเนาะ
ครับผมถ้าเอาหลายตัวนี่แฮงลดได้หลายครับผมเพราะมันส่งหม่องเดียว
ครับ ค่าหลาย เพราะว่าส่งอย่างเดียวมันต้นทุนเรื่องขนส่งบ่หลายเนาะ
แมนครับ แมนครับผม
ครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้เบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
อ่า เบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์เก้าสาม ครับ ห้าเจ็ดศูนย์ ครับ เก้าเจ็ดศูนย์สี่ ครับผม ไอ ดี ไลน์ จะเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ Facebook ชินวัฒน์ราชศรีเป็นภาษาไทยครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะให้โชคๆประมาณตลอดปีครับผม
ครับ ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม